สวัสดีค่ะ พบกับ อีซูซุเสียงไพศาลนะคะ วันนี้นะคะเราจะพามาชมสุดหล่อคันนี้เลยนะคะ เป็น SPACECAB นะคะ 1.9 เกรด S นะคะ สีเทาแลมโบหล่อๆ พร้อมแม็กแต่งนะคะนี่ก็เป็นรถลูกค้านะคะของเซลล์พี่ขวัญนั่นเองนะคะ ก็ยืมลูกค้ามารีวิวกันก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า 2024 เนี่ยคันนี้แต่งหล่ออะไรบ้างนะคะ เริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ฝากระโปรงนะคะ ดีไซน์นะคะ แบบใหม่นะคะทำให้รถเนี่ยดูใหญ่ยิ่งขึ้นนะคะ มาตรงด้านหน้านะคะ จะเป็นโลโก้ Isuzu แบบโครเมียมนะคะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ ก็คือจะเป็นสี two-tone แบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นดำสลับกับเทานั่นเองนะคะ ไฟหน้านะคะแบบใหม่นะคะ ดูสวยงามมากนะคะ ด้านล่างนะคะ ก็คันนี้นะคะ เราทำพิเศษนะคะ แถมไฟตัดหมอกให้ลูกค้าด้วยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นรังผึ้งดีไซน์ใหม่นั่นเองค่ะ โอเค เรามาดูในส่วนของแม็กกันนะคะแม็กนะคะจะเป็นแม็ก TE37 นะคะ สีดำก้านยกนะคะ อุปกรณ์นะคะก็จะเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็จะมีครอบดิสสีน้ำเงินนะคะ ก็คันนี้นะคะจัดทรงนะคะหล่อๆนะคะ หน้า 2 นะคะ หลัง 3 กันเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันเลยนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะก็จะอยู่ด้านข้างตัวรถนะคะ แล้วก็จะมีนะคะสัญลักษณ์นะคะ SPACECAB นั่นเองค่ะ คันนี้นะคะก็ใส่คิ้วกันศาสตร์นะคะ แล้วก็อันนี้ก็ติดฟิล์มนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นนะคะ เบ้ามือจับนั่นเองนะคะ แล้วก็มีการติดมือจับเพิ่มด้วยนะคะ เพื่อให้เข้ากับดีไซน์นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกันเลยค่ะ ด้านหลังของเรานะคะ มือจับนะคะจะเป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับกล้องนะคะ เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ยก็จะดูภาพจากตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เรามีแถมกล้องบันทึกภาพให้ด้วยนะคะ ก็จะประมวลผลจากด้านล่างเลยนะคะ โอเค หล่อมากนะคะคันนี้เดี๋ยวเราไปชมภายในกันนะคะว่า 2024 เกรด S เนี่ยให้อะไรมาบ้างค่ะ ค่ะสำหรับรุ่น SPACECab เกรด S นะคะ ก็กุญแจนะคะ จะเป็นแบบไขแบบนี้อยู่นะคะ แต่ว่าคันนี้นะคะ เราจัดโปรพิเศษนะคะ ก็แถมกุญแจรีโมทให้ลูกค้าไปด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะ คันนี้ลูกค้าคือแต่งแบบจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะ อย่างแรกนะคะก็ลูกค้านะคะ แต่งเป็นเบาะหนังนะคะ ก็เป็นสีดำด้ายแดงนั่นเองนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะที่เห็นก็คือเราคืนเบาะผ้าเดิมด้วยนั่นเองนะคะ ด้านล่างนะคะคันนี้นะคะก็คือ หุ้มกรุพื้นตรงนี้ด้วยนะคะทำให้ดูหรูหราด้วยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ด้านซ้ายก็จะควบคุมเครื่องเสียงนะคะ รับสายโทรเข้าวางสายนั่นเองนะคะ หน้าจอนะคะให้มาขนาด 8 นิ้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่มาใหม่เลยนะคะ ก็จะเป็นช่องเสียบ Type C ตรงนี้เลยนะคะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแผงควบคุมนะคะ เลือกช่องทางแอร์นะคะ พัดลมแล้วก็ความแรงของแอร์นั่นเองนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ถ้าใครไม่ชอบเกียร์ธรรมดาเนี่ยสำหรับรุ่น SPACECAB 1.9 เกรด S นะคะ ก็ยังมีเกียร์ออโต้นะคะ ให้ลูกค้าเลือกอีกนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับโปรโมชั่นคันนี้นะคะ จัดให้เลยนะคะสำหรับลูกค้านะคะ ที่มีใจรักรถ Isuzu นะคะ แบบแต่งหล่อๆแบบนี้นะคะ ใช้เงินออกรถเพียง 2,900 บาทเท่านั้นนะคะ พร้อมแม็กแต่งจัดทรงหล่อๆแบบนี้นะคะ แล้วก็สำหรับครอบครัว Isuzu นะคะ พิเศษสำหรับเดือนนี้นะคะ รับส่วนลดเพิ่ม 10,000 บาทเลยนะคะ ก็จำนวนจำกัดเท่านั้นนะคะ ก็หมดเขตสิ้นเดือนนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนเนี่ยที่อยากจะจองรถนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามด้านล่างได้นะคะ เราจะมีทีมงานที่ปรึกษาการขายนะคะ คอยให้คำตอบลูกค้านะคะ แล้วก็ลูกค้านะคะ อยากจะให้เรารีวิวรถรุ่นไหนนะคะสำหรับโฉม 2024 เนี่ยก็สามารถทักเข้ามาได้นะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย